ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาสอนวิธีใช้งานนะครับ ตัวปรับบูชมือนะครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับไปแล้วนะครับผมนะครับ เกลียวมันจะขันเข้าสุดแบบนี้นะครับ ให้ลูกค้าขันเกลียวออกนะครับผม นะฮะ ขันเกลียวออกให้สุดนะครับ ขันออกสุดนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ขันกลับเข้าไปนะครับ ขันกลับเข้าไปแค่นิดเดียวแบบนี้นะครับผมนะครับ วิธีการต่อสายนะครับ ด้านรูใหญ่นะครับผมจะเสียบทางด้าน ด้านเทอร์โบนะครับผมนะฮะส่วนด้านตัวเล็กนะครับ จะเสียบด้าน ขา wastegate กระป๋องนะครับ ด้านกระป๋อง wastegate นะฮะ นะครับ พอเราเสียบติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผม วิธีการปรับนะครับ ให้เรา ลองหมุนขวาครับ หมุนปรับเข้าไปสักประมาณ 5-6 รอบครับ แล้วก็ลองขับดูครับผม แล้วสังเกตดูที่บูชนะครับ อย่าเพิ่งเหยียบเต็มที่นะครับ ลองขับธรรมดาดูก่อน นะครับ จากสมมุติบูช15 พอเราขันเข้าไปแล้วบูชมันจะต้องมา 19-20 นะครับ ปรับได้ตามความเหมาะสมนะครับผมนะฮะ นะครับ ปรับเอาแค่ตามความเหมาะสมที่เราต้องการปรับนะครับรถโบเดิมอย่างเช่น D-Max 2005 ก็ปรับไม่เกิน 25 นะครับ ถ้าเกิน 25 เดี๋ยวโบขาดนะครับ ปรับใช้งานก็ประมาณ 22-23 นะครับผมแช่ยาวๆนะครับ เราก็ลองปรับไม่พอเราก็ลองหมุนเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผมเพิ่มไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันเยอะเราก็หมุนซ้ายออกครับ เพื่อ ให้บูทมันลดลงนะครับผมนะครับ แค่นี้นะครับผมถ้าไม่เข้าใจก็สามารถทักเข้ามาถาม ในเพจได้เลยนะครับ